สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหวยนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปทุกๆท่านกันเลยนะครับแล้วก็สำหรับในสูตรนี้นะครับก็จะเป็นนะครับในสูตรสังเกตว่าในงวดล่าสุดเนี่ย เรียงแถวกันมา3งวดติดเลยนะครับสำหรับในศูนย์ในหลัก10ซึ่งก็ย้อนไปดูนะครับตั้งแต่ในปีนะครับ40 35กว่าๆนะครับ3 36 37เนาะนะปี38เนี่ยย้อนไปดูไม่มีที่มันเคยออกแบบนี้เลยนะครับสำหรับในหลัก10ล่างเนี่ยเนาะแต่มันมีอย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น5 5 5 3 3 3 9 9 9เนี่ยประมาณเนี้ยแต่ไม่มีศูนย์เลยนะครับ ที่ผมไปดูเนี่ยมันก็มีแค่นี้เองนะครับจะมีปีไหนบ้างเนาะก็จะมีนะครับใน วันที่1นะครับ1ธันวาคม นะครับปี41เลยนะครับที่ออกแบบนี้ก็ลองย้อนไปดูนะครับแล้วก็จะเป็น ในปี44นะครับวันที่1นะครับ สิงหาคมปี44ที่ออกเป็น11แล้วก็จะเป็นนะครับ ในปีนะครับในปี51นะครับวันที่16เมษา ออกมา666แบบนี้แล้วก็จะเป็นในปี51เหมือนกันนะครับในวันที่16ธันวาคม ก็จะเป็น22นะปีนี้มี2ช่วงเลยที่ออกแบบนี้แล้วก็จะเป็นในปี52นะครับ ปี52ช่วงวันที่16นะครับกรกฎาคม แล้วก็จะเป็นในปี58นะครับช่วงวันที่16เมษายนนะครับแล้วก็จะเป็นในที่ปี59ปี59นะครับช่วงวันที่1นะครับกรกฎาคมแล้วก็ล่าสุดนะครับก็จะเป็นในงวดก่อนหน้านี้เนาะนะครับก็จะเป็นงวดของวันที่2นะครับ2พฤษภา16เนาะแล้วก็1มิถุนายนนะครับ นี่แหละที่เริ่มต้นมาแบบนี้ ซึ่งผมก็ย้อนไปดูนะครับย้อนไปดูแล้วนะครับมันก็พอมีโอกาสนะครับที่จะมานะครับที่จะมาในเลขนี้ซึ่งเป็นเด่น2ตัวนะครับเด่น2ตัวมา1ตัวเนาะก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในที่ช่องนะครับชัยดวงเฮงเนาะอันนั้นเป็นสูตรคำนวณด้านหลังอันนี้จะเป็นในสูตรเปรียบเทียบกันที่เลขออกมาแบบนี้แหละนะครับก็ลองสังเกตดูซึ่งสังเกตดูนี่2ตัวมา1ตัวนี่มาทุกปีเลยนะครับ เราจะมาหาในงวดนี้เนาะ นี่ หาในงวดนี้เนาะ นะครับแต่ละปีนี่ แล้วก็ล่าสุดนี่16มิถุนายนนะครับ นะครับซึ่งหาในงวดนี้2ตัวมา1ตัวเราดูในตัวนี้เลย เพิ่มแต้มไปนะครับ จาก1 1ก็จะเป็น2นี่ ก็จะมา1นี่1บน1ล่างเลย นะครับรู้สึกว่า1นี่ ในตำแหน่งตรงเนี้ยนะครับจะคล้ายกันกับในงวดล่าสุดเลย จะมาเหมือนกันกับในงวดนี้หรือเปล่าเลขนี้ ก็ไม่แน่นะครับเนาะ เราไปดูในงวดอื่นนะครับในปี44นี่ เนี่ยตรงเนี้ยก็ต้องเอา6กับ7ก็มา6เนาะ ในปี51นะครับแล้วก็มาดูในตำแหน่งนี้เหมือนเดิมนะครับเพิ่มแต้มไปจาก4ก็จะเป็น5นี่ก็มาเด้งบนเด้งล่างเลยในปีนี้ส่วนในปี51เหมือนกันนะครับก็ดูในตรงนี้แหละ2นะครับเพิ่มแต้มไปเป็น3นี่ก็มา3ออก3 3นะครับส่วนในปี52นะครับ นี่เหมือนกันเลยนะครับกับในงวดล่าสุดนี่ ก็จะเป็น1กับ2นี่ก็มา2เนี่ย มันจะออกคล้ายๆกันไหมกับแบบเนี้ยนะครับ ที่6มาบนนะครับ6จะมาอีกไหม นะครับก็ไม่แน่เนาะเนี่ยมันออกเหมือนกันเลยอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับในช่วงล่าสุดเนี่ย นั่นแหละถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอันนี้ก็มา2สังเกตว่าติดมาล่างเหมือนกันด้วยนะครับอันนี้ก็มาล่างที่2อันนี้มาล่างในที่1แต่ก็ยังมี3เนาะ3ติดมาล่างนี่ แล้วก็มาในปี58นี่ก็ดูในตำแหน่งตรงนี้นะครับ5เพิ่มแต้มไปก็จะเป็น6นี่อันนี้ก็จับคู่มาเลยนะครับเนาะ5แล้วก็6ส่วนในปี59เนาะก็จะเป็นในตรงนี้นะครับ4 5ก็มา4นะครับแล้วก็ในช่วงล่าสุด ก็ต้องเป็น1แล้วก็2นะครับที่จะมา สลับ น่าจะสลับกันมาเนาะปี41นะครับที่เป็น1เหมือนกันนะครับอันนี้มา1ส่วนในปี52นี่ถัดมาอีก เกือบ10ปีเลยเนาะนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะมา2หรือว่าในงวดนี้จะมา1ก็ไม่แน่นะครับเนาะซึ่งมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละนะครับ ดูที่มันคล้ายกันนี่ลองดูใน4กับ4เหมือนกันคล้ายกันนี่ในปี51แล้วก็59นี่ นะครับ เนี่ย ปี51นี่4กับ5เหมือนกันก็มา5นะครับ ส่วนในปี59ถัดมาอีกนะครับเกือบ10ปีเหมือนกันเนี่ยมา4ผมว่ามันน่าจะสลับกันหรือเปล่าเนาะนะครับมา4แล้ว นะมา5แล้ววันนี้ก็มา4เหมือนในตรงนี้อันนี้มา1มา2 4 1มา1 5 2มา2 6 5จะมา1ไหม เดี๋ยวรู้กันนะครับเนาะวันที่16ก็ขอให้มาตามสูตรแบบนี้แหละนะครับซึ่งได้ตัวเด่น2ตัวมา1ตัวแล้วนะครับจะเอาตัวไหนมาจับนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วจับคู่ไปเลยนะครับเผื่อมันจะชนกันกับในสูตรอื่นก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับเนาะ ซึ่งก็ไม่ได้ดูที่ไหนไกลนะครับ ดูตรงนี้เลยใกล้ๆนี่ งวดก่อนหน้านี่อย่างเช่นในปี41นี่ เนี่ยเอาหลักร้อยเนี่ยเพิ่มแต้มไปนะครับ เพิ่มไป1เนาะ1มาตรงนี้เป็น2 3 4 5เยอะนะครับ5ตัวนึงถ้ามาจับวันนี้มันก็เยอะไป ตัดออกไปตัวหนึ่งในตำแหน่งตรงนี้ นั่นแหละก็จะจับไป1 2 1 3นี่ก็มา1 3ล่าง เรื่องนี้เหมือนกันเอาในหลักร้อยงวดก่อนหน้านี่เพิ่มแต้มไปเป็น0 1 2 3 4เยอะไป ตัดในตำแหน่งตรงนี้ไปเหมือนในงวดนี้ ตัดมันออกหลายผลเนาะนะครับ ก็ไปจับ6 1นะครับ6 2นี่ มา6 2ตามนั้นเลยครับท่านผู้ชมครับผมต่อมานะครับในปี51นี่ ก็เป็น9 0 1 2 3ตัดไปหลายโพด นี่จับคู่ก็จะเป็นในที่53นี่ ก็มา ล่างนะครับ ต่อมาในปี51นะครับก็ตรงนี้เหมือนเดิมเพิ่มไปนะครับก็จะเป็น2 3 4 5 6ตัดไปหลายโพดนะครับนี่ก็จับ3 3นี่ ก็มาบน นะครับ ล่างบน ล่างบน งวดนี้ล่างหรือเปล่าก็ต้องเป็นล่างเนาะเพราะว่าได้2มาล่างแล้วจับเหมือนเดิมนะครับนี่9หลักร้อยมา9 0 1 2 3ตัดไปหลายโพด นี่ก็เป็น2 3นี่มาล่างเนาะ วันนี้มาบนหรือเปล่าไม่บนนะครับล่างเนาะเพราะว่าจับตัวเด่นมาล่างแล้ว นี่เหมือนเดิมจับในหลักร้อยก็จะเป็น4 5 6 7 8ตัด4ไปหลายโพด นั่นแหละครับเนาะ5 6 6 5ก็มาล่าง ส่วนในปี59ล่ะปี59นะครับก็นำหลักร้อยเหมือนเดิม นะครับ เหมือนว่าหลักร้อยจะเยอะเลยเนาะนะครับเห็นผ่านมานี่3หัวแล้วนะครับในหลักร้อยนี่9นะครับก็เป็น9 0 1 2 3ตัด9ไปหลายโพด นี่ก็จะเป็น40นี่ ก็มาบนเนาะ รู้สึกว่าตั้งแต่ในปี52นี่ มาล่างแล้วก็ล่างเนาะหรือว่าในงวดนี้บน หรือว่าจะมาบนอีกในปี65นะครับซึ่งตัวมาจับก็จะเป็นในตัวนี้เนาะก็จะเป็น1 2 3 4 5ตัดออกไปนะครับในเลขนี้ จับคู่นะครับ ก็จะเป็นในเลขนี้1กับ2ตัวเด่น2ตัวมา1ตัว8คู่นี้ก็จะเป็นในที่ใน1 2 2 2 1 3 2 3 1 4 2ไอ้อย่างนะครับ ก็เขียน3มือเก่านี่ มาเป็นสีมา3บ่งวดนี้นะครับเนาะ 1424เนอะนะครับ1525 ยังไม่เขียน3อีกนะครับเนาะพูด4ยังไม่เขียน3นะครับถือว่าจะมาในที่ใน1323ซึ่งมันก็มีโอกาสนะครับเนาะเพราะว่าที่ผ่านๆมา เนี่ยล่างเนี่ย ที่เป็นตำแหน่ง1อย่างเงี้ยมันก็มา3เหมือนกันนะครับแต่มันยังมา3ล่างเลย มันก็น่าให้คิดเหมือนกันนะครับเนาะเนี่ยอย่างเช่นที่มันเป็น4กับ4เหมือนกันเนี่ย ในครั้งก่อนเนี่ยมันก็ยังมี3ล่างนะครับ เนี่ยมันก็3เหมือนกัน ก็แสดงว่านี่แหละนะครับอาจจะเอางวดก่อนหน้าเนาะที่มาเป็นเด่นเนี่ย3กับ2เนี่ยหรือว่า3กับ2เนี่ยจะมาอีกเนี่ยเอาของในปีล่าสุดเนาะ เนี่ย3 2 1เนี่ย หรือว่าจะติดมาอีกเนี่ย ก็มีในนี้แหละนะครับ3 2 1นี่ นั่นแหละนะครับเนาะก็หวังว่านะครับมันจะมานะครับมาตามสูตรในแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็มีตรงนี้อีกนะครับ นี่เลยตรงนี้ที่เด็ดนะครับตรงนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งนำนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนเนี่ยงวดก่อนหน้านี่จับบวกกันแล้วก็ เพิ่มนะครับ แล้วก็เพิ่มแต้มลดแต้มเนาะ เนี่ยลองดูนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยเผื่อมันจะมีชนกันในตรงนี้ ซึ่งจับในตรงเนี้ยจับบวกกันเนี่ย ในงวดล่าสุดนี่ก็จะเป็นนะครับในที่1บวกกับ9แล้วก็ได้0เนาะบวกกับ6ก็ได้6เพิ่มแต้มไปเป็น7ลดแต้มมาก็จะเป็น5นี่ ก็จะเหลือในชุดนี้ ลองไปดูงวดก่อนเนี่ยในปี59นี่9บวกกับ3เนาะบวกกับ2นะครับก็จะเป็น4ก็จะเป็น4 5 3เนาะเพิ่มแต้มลดแต้ม นี่ก็ ยังมา4ตรงนี้ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็เป็น6เนาะ4บวก2เป็น6บวก1เป็น7 7เพิ่มแต้มไปเป็น8ลดแต้มมาเป็น6นี่6 7 8นี่ก็ยังมา6ตรงนี้8ตรงนี้ มันก็น่าลุ้นนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็น6เนาะก็เป็น5 5 6บวกกับ9เป็น5เนาะเพิ่มแต้มไปลดแต้ม นะอันนี้ก็มานะครับในที่5 6บนเลย เนี่ยลองดูในปี41เนี่ยบวกเหมือนกันนะครับนี่เป็น2เนาะ2 3 1เนี่ยก็มา1เนี่ยมันก็ช่วยนะครับช่วยให้ลดนะครับ ลดที่มันแต้มนะครับจากที่มันเยอะๆคู่เนี่ยนี่มาชน3เนี่ย4 4เนี่ยก็จะเป็น3 4 2เนี่ย ก็มา2บน2ล่าง2บวกกับ3เป็น5บวกกับ1เป็น6เนี่ย6 7ลดแต้มเนี่ย5 6 7เนี่ยก็มา5เนี่ยมา7บนอีก เนี่ยมันก็ช่วยได้นะครับจากที่มันเยอะๆนะครับมันก็อาจจะตัดเนี่ย นี่ก็เป็น5เนาะ5 6 4เนี่ยก็มานะครับในที่6ล่างเนี่ย นั่นแหละซึ่ง เนี่ยมันก็มาชนกันนะครับในที่ในชุดนี้เลยหรือว่าจะเป็นในชุดนี้นะครับ ที่จะมาเนี่ย 1525นี่ หรือจะเอาเป็นตัวนี้นี่เป็นตัวรองนี่นะครับ ในที่ใน1626นี่ อาจจะเอาเป็นตัวรองก็ได้นี่นะครับ เนาะก็ หวังว่ามันจะเดินดีแบบเนี้ยนะครับตามที่ดูนะครับ เนี่ยก็ลองนำไปลุ้นนะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเนาะนะครับ ก็ตามนี้แหละนะครับเนาะก็จะเป็นใน สูตรนะครับที่ มันนะครับ เรียงกันมา3งวดติดเลยในหลัก10มีไม่กี่ปีหรอกครับก็จะมี1ในปีล่าสุดนะ1 2 3 4 5 6 7 8มี8ปีเองนะครับนับ ตั้งแต่ในปี30กว่าๆนั่นแหละนะครับ38 39นะครับ2538 2539เนี่ยนะครับมาจากนั้นแหละนะครับเพิ่งมีนี่แหละนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ในปี41มานะครับมี นะครับก็8งวดติดนะครับยังไงก็ถ้าไม่รู้ว่าจะเอาเลขไหนนะครับเดี๋ยวดูในชุดสรุปโค้งสุดท้ายบนล่างก็ดูเปรียบเทียบกันไปนะครับกับในช่องชัยดวงเฮงด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ